สำหรับแพทเทิร์นโครเชต์ลายนี้นะจ๊ะ ก็ยังคงเป็นแพทเทิร์นที่ถักง่ายๆนะ ลักษณะของลายก็จะคล้ายๆกับ ต้นไม้ เรียงแถวแล้วก็สลับกันตรงขึ้นไปแบบนี้นะจ๊ะ ลายนี้ก็ยังคงถักง่ายแล้วก็ถักเร็ว ลักษณะของลายด้านหน้าด้านหลังก็จะออกมาเหมือนกันแบบนี้นะ พี่อ้อเชื่อว่าพี่ๆน้องๆหลายๆท่านหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วก็สามารถถักตามได้นะจ๊ะ ส่วนไหมที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้พี่อ้อใช้ Summer Soft นะ ขนาดเส้น สิบแปด ตัวนี้เป็นอะคริลิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนเข็มโครเชต์พี่อ้อเลือกใช้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิล แต่ทั้งนี้ทุกท่านสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะจ๊ะ ฝากพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะ ในส่วนที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมกัน พี่อ้อก็จะสาธิต สองช่วงลายนะ ช่วงลายเต็มๆ ก็จะมีช่วงแรกครึ่งลาย แล้วก็สอง หลังจากนั้นก็จะมีส่วนที่จบอีกครึ่งลาย หลังจากนั้นเราก็จะถักวนขึ้นไปนะ แพทเทิร์นลายนี้จริงๆแล้วถักไม่ยาก แล้วก็ใช้เวลาในการถักค่อนข้างเร็ว สำหรับพี่น้องหลายๆท่านถ้าตามไม่ทันกดหยุดก่อนได้นะ แล้วก็กดย้อนกลับมาดูใหม่ จะดูสักกี่ครั้งก็ได้ สำหรับแพทเทิร์นลายนี้นะจ๊ะ พี่อ้อก็จะขึ้นต้นโดยการถักโซ่นะ ส่วนจำนวนโซ่ที่พี่อ้อจะใช้ในการสาธิตเนี่ย พี่อ้อจะถักทั้งหมดโดยประมาณนะ สี่สิบ โซ่จ้ะ พี่อ้อถักมาจนได้จำนวนโซ่ตามที่เราต้องการแล้วนะ หลังจากนั้น พี่อ้อก็จะนับโซ่มาหลักที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือถักย้อนกลับมานั่นเอง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอหรือว่า double crochet ลงไปแบบนี้นะ ต่อด้วย double crochet สำหรับแถวแรกนี้นะ เราก็จะถักด้วย double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอตลอดทั้งแถว พี่อ้อถักมาจนครบทั้งสี่สิบหลักแล้วนะ แถวแรกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แถวต่อไปพี่อ้อถักโซ่สาม หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับมา ถัก double crochet หรือว่าพอหนึ่งคอที่หลักถัดไปนี่นะ ถักสองครั้งลงในหลักเดียวกัน ต่อไปถักโซ่สาม นับโซ่ข้ามมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามมาห้าหลัก ในหลักที่หก เราถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง ต่อไปถักโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักที่หก เราถัก double crochet ลงไปห้าครั้งในหลักเดียวกัน สองแล้วนะจ๊ะ สาม สี่ ห้า แบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักที่หก ถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง ถักเหมือนเดิมนะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาหลักที่หก ถัก double crochet ลงไปห้าครั้ง ลงในโซ่หลักเดียวกันนะจ๊ะ แบบนี้นะ นี่คือช่วงลายที่หนึ่ง ช่วงลายที่สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาที่หลักสุดท้าย ถักสามครั้งนะจ๊ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ แถวต่อไป ถักโซ่สาม ได้โซ่สามแล้วพลิกกลับมา หลักถัดไปถัก double crochet หนึ่งครั้ง อีกหนึ่งหลัก เราถัก double crochet สองครั้งลงในหลักเดียวกัน นับรวมแล้วเราจะได้ทั้งหมดสี่หลักด้วยกันนะ ต่อไปถัก โซ่สอง โซ่สองแล้วนะจ๊ะ ต่อไปที่หลักนี้ ถัก double crochet ลงไปในตัวหลัก แล้วก็ถักโซ่สอง ตรงนี้จะมีอยู่ห้าหลักด้วยกัน หลักแรกนี้เราจะถัก double crochet สองครั้งลงในหลักเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็จะถัก double crochet ต่ออีกสามหลัก ส่วนหลักสุดท้ายเราถัก double crochet สองครั้งลงในหลักเดียวกัน เราจะได้ทั้งหมดเจ็ดหลัก คั่นด้วยโซ่สอง ถัก double crochet ขอโทษ เสียงไม่ค่อยจะมีแล้ว ถัก double crochet ให้ตรงกับตัวหลักของแถวที่ผ่านมานะ โซ่สอง ช่วงลายที่หนึ่งนี่ช่วงลายที่สอง ถักเหมือนเดิม หลักแรกเราถัก double crochet สองครั้งในหลักเดียวกัน หลังจากนั้นเราถัก double crochet ต่ออีกสามหลัก ส่วนหลักสุดท้ายเราถัก double crochet สองครั้ง ลงในหลักเดียวกัน ถักโซ่สอง แล้วก็ถัก double crochet ให้ตรงกับตัวหลักของแถวที่ผ่านมา โซ่สอง ที่หลักแรกเราถัก double crochet สองครั้ง ลงในหลักเดียวกันนะ แล้วก็หลักต่อไปถัก double crochet หนึ่งครั้ง แล้วก็จบด้วย double crochet ในหลักสุดท้าย เวลาเราขึ้นต้นเนี่ยมีจำนวนหลักเท่าไหร่ก็แล้วแต่เวลาเราจบเราก็จะจบในจำนวนหลักที่เท่ากัน แถวต่อไปถักโซ่สามเหมือนเดิม พลิกกลับมา ถัก double crochet สองหลัก ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะจ๊ะ ถักโซ่สาม ถัก double crochet หนึ่งครั้งให้ตรงกับตัวหลักของแถวที่ผ่านมา โซ่สาม ช่วงลายแรกเนี่ยเราจะมีทั้งหมดเจ็ดหลักด้วยกันเราจะข้ามหลักแรกเราไม่ถักนะเราจะถักหลักที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะถักทั้งหมด ห้าหลักด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม ขั้นด้วยโซ่สามแล้วก็ถัก double crochet ให้ตรงกับตัวหลักของแถวที่ผ่านมาหนึ่งครั้ง ถัก double crochet หนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่สามแล้วก็ข้ามหลักแรก ถักหลักถัดไปถักด้วย double crochet สามหลักนะจ๊ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ แถวต่อไปถักโซ่สาม พลิกกลับมา ถัก double crochet หนึ่งครั้งในหลักถัดไป ก็จะมีอยู่แค่สองหลัก ถักโซ่สี่ แล้วก็ถัก double crochet ลงที่ตัวหลัก ถักโซ่สี่ ข้ามหลักแรกมา มาเริ่มถัก double crochet หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็หลักที่สี่ ส่วนหลักสุดท้ายหลักที่ห้าเราไม่ถัก หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ ถัก double crochet ให้ตรงกับตัวหลักของแถวที่ผ่านมาหนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ ข้ามหลักแรกมา ถักหลักที่สอง และหลักสุดท้ายนะ ก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ สำหรับแถวนี้ พอมองเห็นนะ พี่อ้อถักโซ่หก ถักโซ่หกแล้วพลิกกลับมา ถัก double crochet ลงในหลักนี้นะ ถักทั้งหมดห้าครั้ง เราจะเริ่มขึ้น ช่วงลายถัดไปนะ สอง สาม สี่ ห้า โซ่สาม ถัก double crochet ในหลักที่สองก็คือข้ามหลักแรก แล้วก็หลักสุดท้ายไม่ต้องถัก หนึ่ง สอง สาม โซ่สาม เสียงที่อู่ต่อเรือข้างหลังบ้านพี่อ้อ เสียงค่อนข้างดังอยู่เขากำลังทำงานกัน เร่งทำงานนะ เพราะว่าเขาจะหยุดปีใหม่แล้ว ที่หลักนี้เราถัก double crochet ลงไปห้าครั้ง ถักโซ่สาม จบด้วย double crochet ที่หลักสุดท้าย หนึ่งครั้ง พอได้แบบนี้แล้วนะ แถวต่อไป ถักโซ่ห้า พลิกกลับมา ที่หลักแรก ถัก double crochet สองครั้ง ลงในหลักเดียวกัน ถัก double crochet ต่ออีกสามหลัก ส่วนหลักที่ห้าเราถัก double crochet สองครั้งลงในหลักเดียวกัน ก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดหลักด้วยกัน จริงๆแล้วแถวนี้ก็ ถักเหมือนกับแถวที่ที่สามนะ หนึ่ง สอง สาม แถวที่สาม เพียงแต่ว่าลักษณะของลายเขาจะสลับกัน ต่อไป ถักโซ่สอง ถัก double crochet หนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สอง พอได้โซ่สองแล้วเราก็จะถัก หลักแรก double crochet สองครั้ง แล้วก็ถักต่ออีกสามหลัก หลักที่ห้าเราก็ถัก double crochet สองครั้ง ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะ ลายที่หนึ่ง ลายที่สอง ลายที่สาม เราจะถักเหมือนกัน แล้วก็ถักโซ่สอง หนึ่ง สอง สาม นับโซ่มาหลักที่สาม ถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง แบบนี้นะจ๊ะ แถวต่อไป ถักโซ่หก พลิกกลับมา ข้ามหลักแรก เริ่มถักหลักที่สอง ถัก double crochet ห้าหลัก แถวนี้ก็เหมือนกับแถวนี้นะ เพียงแต่ลักษณะของลายเขาจะ สลับกันเท่านั้นเอง ถักโซ่สาม ถัก double crochet หนึ่งครั้ง โซ่สาม แถวนี้จบด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่หลักที่สาม ถัก double crochet ลงไปหนึ่งครั้ง แถวต่อไป ถักโซ่เจ็ด แล้วก็พลิกกลับมา ข้ามหลักแรก ถัก double crochet สามหลัก ถักโซ่สี่ ถัก double crochet หนึ่งครั้ง ถักโซ่สี่ ข้ามหลักแรก เริ่มถัก double crochet หลักที่สอง แล้วก็ถักหลักที่สาม หลักที่สี่ โซ่สี่ ถัก double crochet หนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม มาโซ่หลักที่สี่นะ ก็คือหลักสุดท้ายเนี่ย ถัก double crochet ลงไป ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้นะจ๊ะ มาแถวต่อไป ถักโซ่สาม พลิกกลับมา ถัก double crochet สองครั้งนะจ๊ะ ลงในหลักเดียวกัน ก็จะได้ออกมาแบบนี้ แถวนี้จริงๆแล้วเริ่มต้นเหมือนแถวแถวที่สองละทุกอย่างเลย พอได้แบบนี้แล้วนะ ถักโซ่สาม ถัก double crochet หลักที่สอง แล้วก็ถักโซ่สาม ถัก double crochet ลงในหลักนี้นะจ๊ะ ห้าครั้ง แถวนี้คือช่วงลายที่สาม ช่วงลายที่หนึ่ง ช่วงที่สอง และช่วงที่สาม ช่วงที่สามกับช่วงที่หนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกัน สำหรับแถวนี้นะ พี่อ้อก็จะจบเหมือนกับแถวที่สองทุกอย่างเลย โซ่สามแล้วนะจ๊ะ เราก็นับโซ่มา หนึ่ง สอง สาม ถักลงไป หนึ่งครั้ง ถักลงในช่องเดียวกันอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ ถักอีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ สามหลัก พี่อ้อเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะถักตามได้แล้วอะ เพราะว่าลายนี้ถักง่ายแล้วก็ถักเร็ว ลักษณะของลายเขาก็จะซ้ำๆ ส่วนต้นแบบที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตเนี่ยใช้เป็นตัวอย่างเนาะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ เห็นไหม มาจบในลักษณะเดียวกัน พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า